มกราสองพันยี่สิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้การเงินของทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง มีการวางแผนการเงินกันไว้บ้างหรือยัง
หลายๆท่านก็เริ่มวางกันไปบ้างแล้ว หลายๆท่านบอกจะวางจะเริ่มยังไงดี
อ่า นึกไม่ออกจริงๆนะ บางคนน่ะ
จะวางจะเขียนจากเรื่องอะไรคำว่าวางบางคนเนี่ยไม่ได้เขียนอยู่ในหัวจำได้ก็มีไหมมันก็มีแต่แต่แน่นอนทำได้ไม่ดีมากเพราะการเงินเป็นเรื่องที่ตัวเลขเยอะมาก
เออ พออยู่ในหัวแล้วตัวเลขตีกันไปหมดสับสน
ครับเพราะการวางแผนการเงินจะต้องเริ่มจากอะไรเป็นคำถามที่หลายๆคนถามมาบ่อยแล้วก็ทำแบบนี้ถือวางยังทำแบบนั้นถือวางไปยังถูกไหม
เออ บางคนลงในหุ้นไปแล้ว วางแล้ว
ใช้ถือวางแล้วใช่ไหมซื้อประกันแล้วถือวางแผนการเงินไปแล้วใช่ไหม
อืม
จริงๆวางแผนการเงินคืออะไรนะครับถ้าจะรู้ให้ได้ประโยชน์จริงๆแนะนำนะครับทุกๆเดือนพวกเราจะมีคอร์สสัมมนาเรื่องวางแผนการเงินส่วนบุคคลของพวกเรานี่แหละนะครับประเภททำงานกันมานานแล้วเงินเก็บไม่เหลือกับเขาสักทีนึงนี่เป็นเพราะรายได้ไม่พอใช่ไหมถึงไม่เหลือเก็บเขาสักทีอยากรู้ว่าจริงๆแผนการเงินต้องเริ่มยังไงวางยังไงแผนการเงินสามารถวางได้ทั้งๆที่รายได้ไม่สูงได้ไหมมาพบกับพวกเราได้ในคอร์สสัมมนาแบบเจอหน้ากันสดๆนะครับซึ่งจะทำกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับดังนั้นเดือนนี้มีที่ไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่างนะครับว่าที่ไหนวันที่เท่าไหร่เวลาไหนทำไงถึงจะมาสัมมนาได้ครับพี่นิก
ผมขึ้นไลน์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ก็แอดไลน์มานะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ยังถูกๆอยู่แค่ พันห้าร้อย เอง
นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สามารถมาร่วมสัมมนาได้ในกรุงเทพมาพบวางแผนกันค่าจ่ายพันห้านี้ก็คือรวมค่าเบรกค่าอาหารอะไรพร้อมสรรพในห้องสัมมนา
คือ มีแต่ค่าสถานที่
นะครับ
<chuckles>
ที่นี่คือเป็นเป็นพวกเกือบทั้งหมดใช้ค่าสถานที่ค่าเบรกค่าสัมมนาครับ
ใช่ครับ
นะเรามาคุยกันในเรื่องของถ้าจะวางแผนการเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ อะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับ
อือฮึ
เรื่องแรกไปประมาณการค่าใช้จ่ายตัวเองก่อนนะต้องประมาณการค่าใช้จ่ายตัวเองในปี สองพันยี่สิบสี่ เราต้องใช้อะไรกี่เรื่องนะครับอยากรู้ถ้าเขียนประมาณการค่าใช้จ่ายยังไงนะครับไปดูคลิปนี้มันจะมีคลิปเรื่องวิธีเขียนประมาณการค่าใช้จ่ายตัวเองในปี สองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ครับ เป็นตัว ไอ ตรงมุมขวาบนเนี่ยครับ ก็ไปกดดูกันได้นะครับ หรือดูในลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้ครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ไปดูย้อนหลังกันได้
เรื่องแรกต้องเรื่องที่สองต้องรู้อะไรครับจะวางแผนการเงินปี สองพันยี่สิบสี่ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของแนวโน้มพวกเงินเฟ้อค่าครองชีพจะเป็นไงในปีนี้แนวโน้มเงินเฟ้อจะเฟ้อมากไหมจะแพงขึ้นมากไหมหลายๆอย่างในปีนี้นะครับไปปี สองพันยี่สิบสี่ หลายๆเสียงหลายๆนักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะไม่เพิ่มมากแล้วนะเรื่องเงินเฟ้อน่าจะเริ่มชะลอดังนั้นการวางแผนก็จะเริ่มเบาลงแต่แน่นอนมันจะมีบางช่วงที่ถูกกระทบจากเงินเฟ้อที่เป็นต้นเหตุสำคัญก็คือพวกค่าพลังงานไอ้พวกนี้ควบคุมยากคาดการณ์ได้ไม่ง่ายอยู่ๆน้ำมันกำลังลงดีๆซาอุประกาศเพิ่มกำลังผลิตดีๆนะตะวันออกกลางก็ถล่ม สงครามเกิดเปี้ยงเนี่ยไม้ข้ามึงนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยต้องรู้เรื่องแนวโน้มพวกนี้ครับแล้วแนวโน้มเงินเฟ้อนำไปสู่การวางเรื่องอะไรได้บ้างครับก็จะไปสู่เรื่องการวางแผนว่าถ้างั้นค่าครองชีพควรจะต้องเขื่อนกันไว้นิดนึงจากปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะใช้ความจำเป็นอยู่ที่ สองหมื่น ต่อเดือนก็จะเพิ่มสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นเนี่ยเพิ่มสัก ห้าร้อย สักพันหนึ่งต่อเดือนเผื่อไว้นะคำว่าเพิ่มไม่ได้ไปให้ใช้เพิ่มนะกันเผื่อไว้ถ้าไม่ใช้ให้เก็บนะงั้นเรื่องแรกต้องรู้เรื่องสองต่อมาอีกเรื่องรู้เลยนะแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยจะเป็นยังไงครับแนวโน้มดอกเบี้ยน่าจะน่าจะเริ่มขึ้นได้มันจะขึ้นต่อไหม หรือว่าจะหยุดแล้วลง จะลงเลยไหมแล้วพวกนี้ไปนำไปสู่อะไรครับ แนวโน้มพวกอัตราดอกเบี้ยนำไปสู่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเครื่องมือทางการเงินอะไรบ้างล่ะ เช่นกองทุนรวม เช่นหุ้นทองคำจะกระทบยังไง ถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปแบบสูง พวกของกองทุนรวมที่เกี่ยวข้องการลงทุนในหุ้นอาจจะมีปัญหาได้ ถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นเศรษฐกิจชะลอตัวแต่ฝั่งตราสารหนี้จะเป็นยังไงครับตราดอกเบี้ยสูงอ่างั้นฝั่งกองทุนตราสารหนี้ก็จะดี มันจะไปวางแผนอะไรได้ บางคนอย่างกบขหรือ Provident Fund ถ้าแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัว แนวโน้มว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงแบบนี้ส่งผลให้พวกฝั่งของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นไม่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนพวกกอง Provident Fund หรือกองกบขไปวางในพวกกองที่เป็นกองตราสารหนี้หรือกองที่กองผสมที่มัน conservative นิดนึงแต่ปีที่ผ่านมาเพื่อนผมนะ Provident Fund พี่แกก็ย้ายจากไอ้กองที่เป็นกองตราสารทุนหรือหุ้นน่ะมาไว้ในกองตราสารหนี้แจ็คพอตเลยพี่ปีที่ผ่านมากองกองไอ้กองทุนตราสารหนี้เนี่ยผลตอบแทนดีเลยนะแต่พวกพวกกองทุนที่ลงในหุ้นไทยทั้งหลายคือพวก Provident Fund หรือกบขมันลงในกองทุนหุ้นไทยส่วนใหญ่ไงหุ้นไทยส่วนใหญ่เรียบร้อยครับปีที่ผ่านมานี่หน้ามืดเลยครับ แต่เพื่อนผมเก่งมากพอคาดการณ์ได้เป็นแบบนี้พี่เขาย้ายเลยย้ายกองไปไว้ที่กองตราสารหนี้
ต้องรู้ทิศทางว่ามันจะไปทางไหน
ใช่
ตามกระแสน้ำไปเลย
ใช่นะครับคือถ้ารู้มันจะได้ประโยชน์มากมันจะวางแผนทำให้เงินเราไม่หายไป
อา
ผลตอบแทนดีขึ้นด้วยถูกไหมคือจริงๆตอนที่ตอนที่เพื่อนผมก็ย้ายจากไอ้กองทุนที่ลงทุนในลงทุนในหุ้นมาลงทุนในกองทุนตราสารหนี้เนี่ยเขาไม่ได้หวังมันจะโตขึ้นหรอกนะเขาหวังว่าอย่าลดเป็นใช้ได้รักษาเงินต้นเอาไว้ก่อนแต่บังเอิญแจ็คพอตดันขึ้นไง
ครับ อืม
กองตราสารหนี้ได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วเลยนะปีที่ผ่านมาในผลตอบแทน
แหมโอ้พอพูดอย่างเงี้ย
ใช้ได้เลย
มันน่าเขียนความสัมพันธ์ของหนี้ หรืออะไรพวกเนี้ยออกมาเนาะอาจารย์
เออ เออมันมันมีมันมันว่ามันบางอย่างมันแปรผันตรงบางอย่างแปรผกผันกันเช่นหุ้นกับทองคำอย่างนี้ไหมหุ้นขึ้นทองคำมักจะไม่ขึ้นลงแต่ถ้าหุ้นลงแรงๆทองคำก็เป็นไง
อะ ก็ขึ้น มีน้ำมันมาเกี่ยวอีก
อย่าเด็ก
ดอลลาร์มาเกี่ยวอีก
เออมันไม่เกี่ยวตรงนี้ว่าแต่ละอย่างสัมพันธ์ไงไหมงั้นจะวางแผนเพื่อจะรู้ว่าเราควรวางเครื่องมือทางการเงินในการวางแผนการเงินแบบไหนลงในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ต่อมาก็คือสิทธิพวกลดหย่อนภาษีในปีนี้เราจะมีอะไรเข้ามาอีกบ้างไหมในปีนี้อย่างปีที่ผ่านมาเขาให้อะไรมา
มีช็อปดีมีคืน
เพิ่มมาคือเออมีช็อปพวกช็อปดีมีคืนอะไรอะไรได้ e-receipt อะไรพวกนี้นะครับไปศึกษานะ
ใช่ครับ เอ่อ ไอ้ช็อป
ว่ามันมันใช้สิทธิ์ที่ไหนได้บ้าง
ไอ้ช็อปดีมีคืนเนี่ยผมยังขำอยู่เลย เพราะว่าผมไม่ คิดว่าผมไม่ได้ใช้เลย พอไปตรวจสอบกับสรรพากรเนี่ยมีมาเฉย
เออ เออไปได้เรื่องอะไรมา
ไม่ได้มาจากหุ้นเนี่ยครับ ที่ซิ่งปีที่แล้วเนี่ย
<laughs> เออไปเข้าข่ายเขาด้วยใช่ไหมอย่างเงี้ย
เออเพิ่งรู้ว่าหุ้นก็เข้า <chuckles>
อืม <chuckles> พวกนี้เราสามารถไปศึกษาดูได้ว่าเอ้ยมันใช้ประโยชน์ในการบริหารในการลดหย่อนภาษีได้สมมติเราจะซื้อไอ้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 นี่เรื่องนี้อยู่แล้วต้องซื้อสินสินสินค้าตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมซื้อที่ไหนถึงจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี
อืม
อ่าต้องต้องมีข้อมูลเรื่องพวกนี้ในการวางแผนครับ
ใช่ครับ
เรื่องต่อมาที่ต้องรู้การเงินปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือใครที่มีหนี้ใครที่มีหนี้อยู่นะแล้วจริงๆพวกค่างวดพวกบัตรเครดิตอ่ะปีนี้หลายหลายบัตรเขาก็เริ่มปรับจากขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับมาเป็นแปดแล้วงั้นถ้ามีหนี้อยู่นะครับเคลียร์ได้เคลียร์นะเพราะว่าหนี้บัตรเครดิตนี้ดอกเบี้ย รวมค่าธรรมเนียมเบ็ดเสร็จมันเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การโปะหนี้พวกนี้มันหมายถึงเราลงทุนได้ผลตอบแทน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีแบบชัวชัวร์ไม่เสี่ยงมันไม่มีการลงทุนได้แบบนี้นะ
โอ้โฮ จารย์พูดอย่างงี้เดี๋ยวงงกันหมดแน่เลย จ่ายดอก แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ พอลง พอไปโปะปุ๊บกลายเป็นลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราทำคลิปแยกออกมาดีกว่า ว่าคำนวณกันยังไง
เนี่ย อ่า เดี๋ยวจะอธิบายคลิปนี้ฟังนะครับ
อ่ะ
งั้นเมื่อบัตรเครดิตมันปรับเพิ่มแบบนี้ เราต้องวางแผนล่วงหน้านะ เพราะว่าไอ้เงินเราที่ต้องใช้เพื่อโปะบัตรเครดิตจะต้องถูกบังคับให้เพิ่มขึ้น เราอยู่แบบเคยชินกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มา สองสาม ปีในช่วงโควิดนะ ต้องระวังเรื่องนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ ต่อมาที่ต้องรู้คือพวกธุรกิจแนวโน้มงานที่ทำเนี่ยจะเป็นยังไง บางงานจะเริ่มมีการปรับลดคนไหม และจะกระทบต่อเราป่ะในปีนี้
ก็ตอนที่อัดอยู่นี่ก็เทคอเมริกานี่เริ่มปรับคนอีก เริ่มปลดคนอีกแล้วนะ
เออใช่ไหม เริ่มลดอีกแล้ว สายเทคที่เคยเป็นสายเป็น มันเป็นสายงานที่มันงูหอมนะ
พวกเจ็ดนางฟ้าครับ
เออเนี่ยกลุ่มเจ็ดนางฟ้าที่อเมริกานะ ใช่ไหม
ใช่ครับ แม้กระทั่งเมื่อปีที่แล้วเราไปคุยกับพนักงาน
แล้วจิตเนี่ย
Google น่ะ ช่วง
เออเออ
February ช่วงกุมภานี่แบบคือทุกคนปล่อยจอยหมดเลย กูไม่ทำงานแล้ว เพราะว่าปลดได้ตั้งแต่ ซี อี โอ ยันเด็กฝึกงาน
อืม ทุกคนอยู่ในองค์กรที่ดูมั่นคง แต่ทุกคนไม่มั่นคง
เออ
<laughs> ไม่รู้จะรอดไตรมาสนี้ไหม
คือ คือผวาขวัญลงหลุมกันหมดอะ กูไม่ทำงานเลย ปล่อยจอยเลยทั้งเดือน พอเขาเลิกปลด
เออ
โอเค ใครรอดก็ทำงานต่อ
ทำงานต่อ แล้วมันลุ้นไตรมาสหน้ากันอีก
เออ ลุ้นเป็นไตรมาสเลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ งานเรากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่ควรต้องทำคืออะไรครับ มันควรต้องศึกษาหาอาชีพสำรองไว้บ้างนะ จะรอตกงานแล้วเดินหากันตอนนั้น และเงินนอกจากเงินสำรองฉุกเฉิน อาชีพสำรอง ทักษะเรื่องอาชีพสำรองก็ต้องมีเหมือนกันนะในยุคนี้
ใช่ครับ
มันพึ่งพิงอาชีพเดียวไม่ได้นะนะครับงั้น และส่วนฝั่งของนักธุรกิจล่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่เอง
อืม
การเปลี่ยนแปลงธุรกิจจะกระทบมาถึงธุรกิจเราจนส่งผลให้เจ้าของเองตกงานได้ไหมอ่ะ
<laughs>
<chuckles>
เจ้าของตกงานซะเอง
เออ เจ้าของก็ตกงานเองได้นะพี่ ใช่ปะ
กูบริษัทเจ๊งแล้วแหละ ไม่เจ๊งก็โดน
เออ
ไล่ออกแบบ ChatGPT อ่ะ
ใช่ ว่าสินค้ามัน มันไปต่อไม่ได้ไง
อืม
แนวโน้มบริการแบบนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว ถูกปะ
ครับ
เนี่ย งั้นถ้าเรารู้ เราจะหนึ่งเปลี่ยนแปลงรับมือกับมันได้ไหม ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คงต้องศึกษาหาลู่ทางธุรกิจกันใหม่แล้วนะ ยังไงชีวิตต้องอยู่ต่อ นโยบายรัฐบาลต้องรู้ไหมครับ
อืม
อืม ที่ลงมาแบบนี้จะกระทบต่ออะไรกี่เรื่องใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
เช่นอย่าง โอเค เขาจะลงในเรื่องของ ถ้ามันผลักดันเรื่องของเงินอัดฉีดพวกดิจิตอลวอลเล็ตจริงๆ รัฐบาลจะต้องใช้เงินเยอะจะส่งผลไปแข่งดอกเบี้ยกับเอกชนกันในตลาดไหม แล้วธุรกิจของเราจะไปเกี่ยวข้องกับพวกที่ที่เป็นหนี้อยู่เยอะไหม คือบางทีไอ้องค์กรของเราธุรกิจเราไม่ได้มีหนี้นะ แต่ไอ้คู่ค้าเราอะมีหนี้
มันฉุดเราไปด้วย
แล้วพอดอกเบี้ยเขาสูง
เออ
ต้นทุนการผลิตเขาสูงเขาอาจจะสั่งเราน้อยลงไง
คือไม่สั่งน้อยลงก็มาขอตึ้งไว้
เออ ก็จะส่งผลกระทบตามมาที่เราด้วย
เออ
พวกนี้จะมองวิเคราะห์ไปล่วงหน้าด้วยว่าแนวโน้มจะออกไปในทางไหน
ใช่ อย่างสมมุติว่าเคยให้เครดิต หกสิบ วันเนี่ย เขาอาจจะมาขอ เฮ้ย เก้าสิบ ได้ไหม
ก็มันจะมีเจอแบบนี้
อ่า หรืออย่าง หรืออย่างกรณี ไอ ที ดี ก็ได้ครับ หุ้นกู้
ใช่ครับ
อ่า จ่ายไม่ได้ เฮ้ย ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม จ่ายต้นอีกสอง สัก สอง ปีนะ อะไรอย่างงี้
อืม
เลื่อนไปก่อน
ซึ่งเรื่องพูดเป็นบทเรียนใช่เป็นบทเรียนสำคัญก็คือ สมมติบางคนลงลงลงอ่าหุ้นกู้ไว้เนี่ย บางคนเนี่ยเชื่อมั่นในหุ้นกู้ซัดกันไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะได้ดอกเบี้ยชัวร์ๆไง
เออ เอาเน้นชัวร์
โอ้แต่ที่ไม่ชัวร์คือเงินต้นคืนชัวร์ไหมเนี่ย <laughs> พอถึงเขากำหนดขึ้นมาก็เอ่อมีไม่มีไม่หนีแต่ยังจ่ายไม่ได้โอเคไหม
<chuckles>
<laughs> ก็จะมีปัญหาได้ถ้าเราเราไม่บริหารไม่กระจายความเสี่ยงไม่ allocate ไว้นะครับ
ใช่ครับ
มีเงินจะไปลงทุนในด้านไหนแนวโน้มดอกเบี้ยเป็นแบบนี้อะไรน่ากลัวอะไรไม่น่ากลัวสิ่งที่ต้องรู้จะต้องตามข้อมูลมันเป็นโลกยุคที่ข้อมูลเข้าถึงได้ง่ายแต่มันเยอะจนสับสน
ใช่ครับ คือต้องมานั่งเรียบเรียงกันเองเลยอะ
อืม
ก่อนที่ผมจะมาเป็นที่ปรึกษาการเงินกับอาจารย์เจียมเนี่ย ผมก็พยายามศึกษาพวกนี้นะ แล้วก็งงไปหมด มึนไปหมดเลย อย่างหุ้นนี่ก็ดูเอง โอ้โห หัวหมุนเลย <chuckles> มีเดี๋ยว เดี๋ยวคนนู้นบอกอย่างนี้ เดี๋ยวคนนั้นบอกอย่างนั้น โอ้โห เล่นซะตึบไปเลย
เนี่ยพอจะเรียบเรียงเองมันต้องมีหลักเอาหลักอะไรมาเรียบเรียงอีกใช่ไหม
ใช่ครับ ปัญหาของคนทั่วไปเลย โอเค ความรู้ฟรีมีเยอะ และแม้กระทั่งช่องเราก็ให้ความรู้ฟรีใช่ไหมครับ แต่ว่าหาหลักยึดกันไม่ได้ พอหาหลักยึดกันไม่ได้ มันก็ไปเรื่อยเลย แล้วมึนไปหมด กว่าจะคลำทางกันเจอพักใหญ่เลย
ฟังกูรูท่านนี้ท่านบอกว่าซื้อได้นะอีกกูรูท่านหนึ่งบอกว่าหลีกเลี่ยงนะเอาไงก็กู <laughs>
อ่ะอีก เอาไงนะกู <laughs> คือปัญหามันคือต้องมาดูเองให้เป็นไงครับ
เออต้องมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วค่อยมาฟังพวกบรรดาที่ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
มาประกอบอีกทีนึงว่าเอ๊ะเขาให้เหตุผลแบบนี้ใช่ไหมเราจะได้วางแผนกันถูกว่าควรวางเงินแบบไหนดีหุ้นกู้แบบนี้เสี่ยงซื้อได้ไหมใช่ไหมหุ้นกู้เดิมที่คิดว่าไม่เสี่ยงได้เห็นชัดแล้วนะว่าจริงๆเผลอๆเสี่ยงหุ้นสามัญเลยนะ
ดูอย่างกรณีของ
อันนี้
เจ เค เอ็น ก็ได้ ไอ ที ดี ก็ได้
เออเออนะครับจนบทเรียนครั้งนี้มันให้บทเรียนอะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะครับแต่ว่าทุกบทเรียนก็บอกว่ามีไว้เพื่อเรียนรู้และบางทีมีไว้เพื่อลืมกันนะ
<laughs>
<laughs> แม้ต้องเรานะในบางครั้งบางคราวข้อมูลมามามากมายเรียบเรียงไม่ถูกอาจจะต้องฟังวิธีเรียบเรียงของหลายๆท่านเหมือนกันนะโอ้เปิดฟังช่องนู้นช่องนี้จะเออเอาไม่อย่าไปฟังพี่กวีฟังเสียนงฟังโค้ชซันดูสิเขาใช้เหตุผลใช้หลักคิดอะไรฟังหลักคิดของเขานะไม่ได้ไม่ได้ฟังที่ข้อสรุปเขาว่าเขาแนะนำยังไงนะแต่ฟังเหตุผลเขาว่าเขาใช้เหตุผลอะไรในการวิเคราะห์
ด้วย ใช่ครับ จับ ใช่ครับ จับหลักคิดเขาให้ได้นะครับ เวลาผมฟังบรรดาโค้ชบรรดากูรูเนี่ย ผมก็ต้องมานั่งแกะอีกทีเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมเขาคิดอย่างนี้วะ ฟังแล้วกดพอสไว้ นั่งคิดตามสักพักนึง เสียเวลานิดนึง แต่ถ้าเราเข้าใจมันคุ้ม
อ่าใช่ครับและนี่คือหลักๆนะครับสิ่งที่ต้องรู้เพื่อจะวางแผนการเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆแล้วครับตอนนี้เริ่มวางแผนการเงินกันเนี่ยมองอะไรบ้างมอง factor อะไรบ้างปัจจัยบ้างเพื่อนำมาสู่การวางแผนการเงินของตัวเองถ้ารู้สึกไม่มั่นใจสงสัยอะไรนะครับทำได้สองเรื่องหนึ่งก็คือ add ไลน์ถามเข้ามาก็ได้ครับ
ใช่ครับ หรือมาคอร์สสัมมนาก็ได้ครับ เราสอนกันรวดเดียวเลย ทีเดียวเข้าใจเลย
สองสามชั่วโมงนั้นคือเริ่มต้นการวางแผนการเงินของทุกท่านได้เลยนะครับรู้วิธีการเขียนประมาณการงบการเงินได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
สอนในสิ่งที่มหาลัยไม่ได้สอนไว้
เออ มันควรเรียนรู้ตั้งแต่ม.ปลายแล้วด้วยซ้ำ มหาลัยก็มีสอนกันเป็นคณะอีกคณะ
เปิด
มีอยู่คณะเดียว
ตอนนี้เริ่มเปิดบางบางที่เริ่มเปิดนะเปิดคณะที่ปรึกษาการเงินเรื่องหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่ครับ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ